สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนออนไลน์วิชา ภาษาไทยนะคะอ่ะวันนี้นะคะครูกุ้งก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะ เรื่องใหม่นะคะ เรื่องคำควบกล้ำนะคะ ที่จริงแล้วคำควบกล้ำอ่ะเด็กๆเคยเจอมาแล้วนะ แต่เด็กๆยังไม่รู้ว่ามันคือคำอะไรใช่ไหมคะอ่านะคะ วันนี้ครูกุ้งก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เป็นพื้นฐานของปสองด้วยนะคะ เดี๋ยวปสองเด็กๆก็จะได้ลงรายละเอียดลงลึกๆเพิ่มเติมนะคะปหนึ่งก็ให้รู้ว่าคำควบกล้ำคืออะไรนะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำด้วยนะคะอ่ะวันนี้เด็กๆลองไปดูเลยนะคะอ่ะคำควบกล้ำคำควบกล้ำนะคะ จากหน้าจอที่เด็กๆเห็นอยู่นะคะครูกุ้งก็จะอ่านให้เด็กฟังนะ เด็กๆก็ทำความเข้าใจไปด้วยนะคะ คำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกัน และอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวกล้ำกัน พยัญชนะตัวควบคือตัวหลังที่เป็นเสียงกล้ำ ซึ่งมีเพียงสามตัวนะคะ ได้แก่ตัวรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะอ่ะ ก็คือสรุปนะ ก็คือคำควบกล้ำก็คือเป็นพยัญชนะต้นนะคะ ที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกันนะคะ และอ่านออกเสียงพยัญชนะต้น พยัญชนะต้นเมื่อควบด้วยตัวรอเรือ ก็จะอ่านออกเสียงรอเรือ แล้วก็พยัญชนะต้นด้วยนะคะ เช่นคำว่ากราบ ใช่ไหมคะ กราบ ครูกุ้งออกเสียงกอไก่กับรอเรือใช่ไหมคะ กราบ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดเป็นลอลิงนะคะ เราจะไม่หันลิ้นใช่ไหมคะ ก็เช่นคำที่มีคำว่ากลุ่ม ใช่ไหมคะ กลุ่ม อย่างนี้นะคะ หรือคำว่ากล้ำ ตัวนี้เห็นไหมลูก คำว่ากล้ำเห็นไหมคะ มีกอไก่กับลอลิง เป็นพยัญชนะที่ควบกันใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วก็ตัววอแหวน เด็กๆเห็นไหมคะ วอแหวนตรงนี้นะคะ อ่ะ ก็เช่นคำว่าควบ เห็นไหมคะ จะออกเสียงคอควายแล้วก็วอแหวนควบ พร้อมกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู เนื้อหาเพิ่มเติมเลยนะคะอ่ะคำควบกล้ำนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ มีควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้นะคะ คำควบกล้ำแท้ก็คือคำที่ออกเสียงสองตัวพร้อมกัน ที่ครูกุ้งอ่านออกเสียงให้เด็กๆฟังแล้วเมื่อกี้นะคะ ส่วนคำควบไม่แท้เด็กๆก็ จำง่ายๆเลยคำควบไม่แท้คือคำที่มี พยัญชนะต้นสองตัวเหมือนกันนะคะ แต่อ่านออกเสียงไม่เหมือนที่เราเห็นนะ มันจะอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่หรือตัวอื่นๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวนี้เราไปเรียนคำควบกล้ำแท้กันก่อนนะคะ ส่วนคำควบไม่แท้เด็กๆจะได้เรียนตอนปสองเนาะนะคะ ไปดูกันเลย อ่ะคำที่ครูกุ้งเอามาให้เด็กดูในวันนี้นะคะจะเป็นควบกล้ำแท้ทั้งหมดเลยนะคะคำที่มีรอเรือเป็นตัวเคลือบเป็นตัวควบ <laughs> ไม่ใช่ตัวเคลือบนะลูกนะตัวควบควบก็รู้อยู่แล้วว่าต้องมาสองตัวใช่ไหมคะอ่ะเช่นกอไก่กับรอเรือควบกันควบกันนะคะก็กอไก่กับรอเรือขอไข่กับรอเรือขอไข่เป็นพยัญชนะต้นนะคะรอเรือเป็นตัวควบคอควายเป็นพยัญชนะต้นรอเรือเป็นตัวควบนะคะต่อเต่ากับรอเรือปอปลากับรอเรือนะคะแล้วก็พอพานกับรอเรือนั่นเองอ่ะเมื่อกี้กุ้งยกตัวอย่างไปแล้วนะคะคำที่มีรอเรือเป็นตัวควบเช่นคำว่า กราบเวลาเราสะกดเราจะอ่านว่ากรออาบกราบเห็นไหมคะถ้าเกิดเป็นควบแท้ครูกุ้งจะออกเสียงกอไก่กับรอเรือพร้อมกันเลยนะคะกราบ ต่อไปลูกคำที่มีรอเรือเป็นตัวควบคำถัดไปเช่นคำว่า มะมออะมะกรออูดอกรูดนะคะอ่านว่ามะกรูดเห็นไหมคะครูกุ้งจะออกเสียงกอไก่กับรอเรือพร้อมกันใช่ไหมคะคำนี้อ่านว่ามะกรูดอ่ามะกรูดเด็กๆก็คงจะเคยเห็นเนาะนะคะอยู่ตามเป็นเขาเรียกว่าพืชผักสวนครัวใช่ไหมคะเด็กๆจะต้องมีติดครัวกับทุกบ้านเลยนะคะมะกรูดมะกรูดตัวนี้จะคล้ายๆมะนาวแต่ผิวมันจะขรุขระกว่ามะนาวใช่ไหมคะมีกลิ่นหอมมากสามารถดับกลิ่นได้นะคะหรือเอามาทำเป็นกับข้าวได้นะนะคะอ่ะอันนี้เรียกว่ามะกรูดมะกรูดนะคะเวลาเด็กๆอ่านเด็กๆต้องอ่านออกเสียงรอเรือด้วยนะบางคนอ่านว่ามะกรูดมะกรูดไม่ได้นะคะต้องอ่านมะกรูดถัดไปค่ะครกเห็นไหมคะคอรอโอกอครกเห็นไหมคะครูกุ้งอ่านออกเสียงคอควายกับรอเรือควบกันเลยนะคะเราเรียกว่าคำควบกล้ำแท้เห็นไหมคะคอควายกับรอเรือออกเสียงพร้อมกันนะคะคอรอโอกอครกครกเห็นไหมคะครกครกก็คือเอาไว้ทำอะไรคะไว้ตำน้ำพริกตำส้มตำนะคะเห็นไหมคะเด็กๆน่าจะรู้จักนะลูกนะต่อไปค่ะเห็นไหมคะคำที่มีรอเรือเป็นตัวควบต่อเต่ากับรอเรือควบกันนะคะตอรอโองอตรงอีกรอบนะคะตอรอโองอตรงอ่าตรงตัวนี้ก็หมายถึงยืนตรงนะคะยืนตรงนะคะออกเสียงต่อเต่ากับรอเรือดีๆลองออกเสียงดูนะคะตรงตรงยืนตรงนะคะอ่ะถัดไปค่ะอ่ะดีๆเรามาดูคำถัดไปนะคะปอปลากับรอเรือควบกันเห็นไหมลูกนะคะเวลาอ่านออกเสียงนะลูกนะเราก็จะอ่านแบบนี้นะคะปอรออ่านพยัญชนะต้นปอปลาแล้วก็ตัวควบรอเรือนะคะปอรอแองอ แปรง ปรแองอ แปรงนะคะ แปรงตัวนี้ก็จะหมายถึง แปรงทาสีหรือแปรงสีฟันก็ได้นะคะ แปรงนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่มีตัวรอเป็นตัวควบนะคะ ก็คือพอพานควบกับรอเรือนะคะ เวลาเราอ่านออกเสียงนะ เด็กๆก็ต้องอ่านว่าพอรออาวอพราวไม่โท พราวนะคะ พราวเห็นไหมคะ ถ้าเป็นคำควบแท้เราจะอ่านออกเสียงพอพานกับรอเรือ ควบกันหรือออกเสียงพร้อมกันนะคะ พร้าว พร้าวนะคะ มะพร้าว มอะมะ พอรออาวอพราวไม่โท พร้าวนะคะ พร้าว ต่อไปค่ะ คำที่มีลอลิงเป็นตัวควบนะคะ คำที่มีลอลิงเป็นตัวควบก็เช่นกอไก่ควบลอลิงเห็นไหมคะ ขอไข่ควบลอลิง คอควายควบลอลิง ปอปลาควบลอลิงนะคะ ผอผึ้งควบลอลิง แล้วก็พอพานควบลอลิงนะคะ อ่ะเด็กๆลองไปดูนะคะว่า คำที่มีลอลิงเป็นตัวควบนั้นมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ อ่ะคำนี้เด็กๆอ่านว่าอะไรคะ อ่า เด็กๆบางคนเริ่มอ่านได้แล้วนะคะ คำนี้อ่านว่ากลอง เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเป็นคำควบแท้ เวลาเราครูกุ้งอ่านออกเสียงครูกุ้งจะอ่านออกเสียงว่ากลอง กลองตัวนี้หมายถึงตีกลองนะคะครูกุ้งจะอ่านออกเสียงกอไก่กับลอลิง กลอง แต่ถ้าเมื่อใดเด็กๆอ่านออกเสียงแต่คำว่าที่มีกอไก่ ไม่อ่านออกเสียงลอลิงด้วย ก็จะเป็นกอง กอง กอองอกอง ถ้ากองตัวนั้นจะหมายถึง กองของ กอง กองสิ่งของไว้เป็นกองกองใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเด็กๆหมายถึงกลองที่มีเสียงนะคะ ที่มันตีแล้วมันมีเสียงเนี่ยลูก ต้องอ่านกับกอไก่ กอไก่กับลอลิงต้องออกเสียงพร้อมกลาพร้อมกันนะคะ กลอง กลองนะคะ กลอง เห็นไหมคะ กลอองอ กลองนะคะ เด็กๆต้องฝึกอ่านสะกดคำด้วยนะคะ ต่อไปลูก ขอไข่ควบกับลอลิงนะคะ คลุย คลุย เห็นไหมคะ ครูกุ้งอ่านออกเสียงขอไข่กับลอลิงพร้อมกันใช่ไหมคะ คลุย คลุย นะคะ อ่ะ เด็กๆลองสะกดคำนะลูกนะ ขอ ลอ อุ ยอ คลุย ไม่เอก คลุย อีกรอบค่ะ ขอ ลอ อุ ยอ คลุย ไม่เอก คลุย คลุย นะคะ คลุยตัวนี้จะหมายถึงเครื่องดนตรีที่ใช้สำหรับเป่านะคะ แล้วก็มีเสียงไพเราะมากเลย ขลุ่ยเป็นเครื่องดนตรีของคนไทยนะคะ ทำมาจากไม้ไผ่นะคะ แล้วก็จะมี เสียงนี่ลูก มันจะมีรูนะคะ เป็นเสียงโดเรมีฟาซอนโดยใช้นิ้วในการ ประกบตรงรูนะคะ เพื่อให้เกิดเสียงใช้ลม ลมเป่าเข้าไปนะคะอ่ะอันนี้เป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมลูก เคยเห็นหนูเนาะ เวลาแบบเขาเล่นวงดนตรีไทย หรือจะมีระนาด มีขลุ่ย มีฆ้องวงนะคะ อ่ะ ต่อไปคำที่มีลอลิงเป็นตัวควบนะคะ คอควายควบลอลิงนะคะ เช่นคำว่าคลองนะคะ คลอง เห็นไหมครูกุ้งอ่านอ่านออกเสียงคอควายกับลอลิงนะคะ คลองนะคะอ่ะเวลาเราสะกดเราก็จะอ่านว่า คอ ลอ อ งอ คลองนะคะ คลองตัวนี้ก็หมายถึงคลองที่เป็นแม่น้ำสายยาวๆนะคะ คลองนะคะ ต่อไปค่ะคำนี้เด็กๆรู้จักนะคะ อันนี้เราก็เรียกว่าเป็นคำควบกล้ำนะคะ ก็คือมีปอปลาควบกับลอลิงนะคะ คำควบกล้ำจะมีพยัญชนะต้นควบกับรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนใช่ไหมคะ คำนี้ก็ใช่เช่นเดียวกันนะคะ เป็นปอปลาควบลอลิงนะคะ เวลาเด็กอ่านออกเสียงเราก็จะอ่านออกว่า ปอลออาปลานะคะ ปลา ปลานะคะ กุ้งอ่านออกเสียงปอปลากับลอลิงควบกันนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆออกเสียงว่าปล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 าตัวนี้จะหมายถึงปลาของ ถ้าไม่มีเสียงลอลิงใช่ไหมคะปลาปออาปลา ใช่ไหมคะหมายถึงปลาของ แต่ถ้าเกิดเด็กอ่านว่าปลา ปลานะคะ ปลาตัวนี้ก็จะหมายถึงสัตว์น้ำนะลูกนะที่อาศัยอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ ปอลออาปลานะคะ ปลา ถัดไปลูก พลอยนะคะ พอลออยอ พลอยนะคะ พลอยตัวนี้ก็หมายถึง อัญมณีที่มีสี นะคะ อัญมณีตัวนี้นะคะนะคะ ก็คือเราสามารถ ถ้าเกิดเป็นของแท้นะคะ ก็คือจะหายากมากนะคะ มันจะอยู่ตาม เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเขา ถลุงหินเหรอลูก ถลุงหินนะคะ เขาเรียกว่ามันเป็นแร่ธาตุนะคะ ต้องใช้ความพยายามในการที่แบบไปล่อนอะไรหลายอย่างคล้ายๆกับทองอะไรลูก นะคะมันก็ แถวอีสานจะไม่ค่อยมีเยอะ มันจะอยู่แถว ภาคกลางนะคะ พลอยตัวนี้ก็จะมีสีสันสดใสนะคะ สวยงามใช้สามารถทำเป็นเครื่องประดับได้ใช่ไหมคะ อ่ะพลอย แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กๆเคยเห็นตามท้องตลาดทั่วไปอันนั้นมันสังเคราะห์ขึ้นนะคะ มันจะเป็นเม็ดพลาสติกธรรมดาใช่ไหมคะ อ่ะพลอยตัวนี้นะคะ จะเป็นพอพานควบลอลิงนะคะ เวลาอ่านออกเสียงเด็กๆอ่านออกเสียงว่าไงคะ พอ ลอ อ ยอ พลอยนะคะ พลอย ต่อไปค่ะ คำที่มีวอแหวนเป็นตัวควบถัดไปนะคะคำที่มีวอแหวนเป็นตัวควบเช่นกอไก่ควบวอแหวน ขอไข่ควบวอแหวนแล้วก็คอควายควบวอแหวนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะลูกนะ อ่ะนี่คำนี้เลยนะคะ คำที่มีวอแหวนเป็นตัวควบนะคะกอไก่ควบวอแหวนเช่นคำว่า กวาง กวางเห็นไหมคะ เวลาสะกดก็วออางอกวางนะคะ กวางเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งนะคะมีเขาด้วยนะคะ ต่อไปลูกขอวออานอขวานนะคะ เห็นไหมคะขอไข่ควบวอแหวนนะคะเขาเรียกว่าตัวควบกล้ำคำควบกล้ำนะคะ ต่อไปลูกควาย คำที่มีวอแหวนเป็นตัวควบเห็นไหมคะควาย คอวออายอควายนะคะควาย ต่อไปค่ะอ่ะคราวนี้เด็กๆมาเล่นเกมกันดีกว่านะคะ ให้เด็กๆตามหาคำควบกล้ำแท้อ่าคำควบกล้ำแท้เมื่อกี้ครูกุ้งบอกไปแล้ว คำควบกล้ำแท้ก็คือจะออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวเลยนะคะ อ่ะเด็กๆลองไปดูซิลูกว่า คำว่ากวาดกับคำว่าผักกาดคำไหนเป็นคำควบแท้คะคำควบกล้ำแท้กวอาดอกวาด ผออะกอผักกอาดอกาดคำไหนคะ อ่าถูกต้องนะคะคำว่ากวาดนั่นเอง ถัดไปค่ะให้เด็กๆตามหาคำควบกล้ำแท้ค่ะ อืม มีคำว่าซอรออางอซางไม่โท สร้างอืมใช่หรือเปล่า มออะมะปอรออางอปราง สร้างกับมะปรางค่ะเด็กๆคิดว่าเป็นคำไหนคะลูก อ่า คำว่าปรางใช่ไหมคะมะปรางเห็นไหมคะปอปากับรอเรือออกเสียงควบพร้อมกันเลยนะคะ ส่วนคำว่าสร้างถึงจะมีสอเสือกับรอเรือควบกันจริงนะแต่ว่าอะไรคะ แต่ว่าอะไรคะลูก มันออกเสียงซอโซ่ใช่ไหมคะสร้างสร้างใช่ไหมคะไม่ใช่คำควบแท้นะคะ ต่อไปค่ะ ตามหาคำควบกล้ำแท้นะคะ มีคำว่ากระโปรงกับคำว่ากะทัด รัด กระโปรงกับคำว่ากะทัดรัด คำควบแท้อ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองเลยนะคะ มีเด็กๆให้เลือกเลยนะครูกุ้งจะให้เด็กๆเลือก คำไหนคะลูก ใช่ค่ะคำว่ากระโปรงนะคะ ต่อไปค่ะตามหาคำควบแท้ค่ะ อ่ะคำแรกเด็กๆคิดว่าอ่านว่าอะไรคะ อ่าคำแรกอ่านว่าตวาด คำที่สองอ่านคำว่าไม่ได้อ่านว่าปราบนะลูกอ่านว่าปราบ ตวาดตรงนี้นะคะก็จะหมายถึงแบบว่าโวยวายอาละวาดตวาดคือดุอะลูก แต่ถ้าเกิดปราบปราบตัวนี้หมายถึงแบบว่าปราบปรามปราบปรามให้มันหายไปเช่นตำรวจปราบปรามยาเสพติดหมายความว่าตำรวจ จับกุม คือจับกุมผู้ค้ายายาเสพติดปราบปรามให้มันหมดสิ้นไปใช่ไหมคะ ปราบปราม เด็กคิดว่าคำไหนเป็นคำควบแท้คะ คำว่าตวาดกับคำว่าปราบ ปราบใช่ไหมคะถูกต้องค่ะคำว่าปราบนะคะ อ่ะ งานของเราในวันนี้นะคะให้นักเรียนเขียนคำควบกล้ำแท้นะคะพร้อมคำอ่านลงในสมุด นะคะมีทั้งหมดให้เขียนสิบคำเด็กๆสามารถเอาคำที่ครูกุ้งอธิบายไปเมื่อกี้ได้นะคะเอาลงมาเขียนแล้วเขียนคำอ่านหรือสะกดคำให้ครูกุ้งด้วยนะคะ อ่ะตัวอย่างเช่น ให้เด็กๆทำลงในสมุดเขียนวันที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็เขียนคำสั่ง จงเขียนคำควบกล้ำแท้และเขียนคำอ่านนะคะ หรือง่ายๆเลยก็คือเขียนสะกดคำนั่นเองนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งครูกุ้งยกตัวอย่างนะคะเช่นคำว่ากราบ เห็นไหมคะครูกุ้งเอาคำว่ากราบลงมาเขียนนะคะแล้วก็เขียนสะกดคำกรอาบกราบนะคะ อ่ะบางคนอาจจะเข้าคำว่าอะไรคะลูก อ่าบางคนเอาคำว่าควายก็ได้พลอยก็ได้ที่ครูกุ้งพาอ่านไปเมื่อกี้นะคะ ให้เด็กเขียนมาทั้งหมดสิบคำแล้วก็เขียนสะกดคำให้ครูกุ้งด้วยนะคะ งานในวันนี้ไม่ยากเลยนะคะวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะ ให้เด็กเขียนคำควบกล้ำแท้นะคะมาสิบคำแล้วก็ เขียนสะกดคำให้ครูกุ้งด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย